สวัสดีครับทุกคนวันนี้เนี่ยครับผมก็กลับมากับ map Break In อีกแล้วนะครับ แต่รอบนี้จะเป็น Break In Chapter สอง นะครับ ในส่วนของครั้งนี้เนี่ยผมอะจะขอทำเป็นในส่วนของตอนจบแบบ Origin Ending ก่อนนะครับ ส่วนตอนจบแบบ True Ending เนี่ย เดี๋ยวผมอะจะค่อยทำทีหลังนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวมันก็ต้องรอก่อนสักพักนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเราก็รอเพื่อนก่อน เพื่อนรีบมาเร็ว เรากินอมยิ้ม เสร็จแล้วเนี่ย เร็วเข้า รีบมาเลย เร็วเข้า ทุกคนเราไม่ได้มีเวลาตลอดนะ รีบๆมา เร็ว โอเค อยากทำตอนจบไม่ไหวแล้ว งั้นเดี๋ยวเราขอข้ามไปขั้นตอนการทำเลยแล้วกันครับ คือขั้นตอนนะครับก็คือให้เราอะขึ้นมาที่ชั้นบนนะครับ แล้วก็ต่อกระดาน อ่า คือมันจะมีกระตะภาพให้เลือกเราเนี่ยต่อนะครับ คือมันจะเป็นการประติดประต่อเรื่องราวที่เกิดขึ้นตอน chapter หนึ่งนะครับ ซึ่งเราเนี่ยก็ต้องเรียงให้ถูกต้องนะครับผม โอเค อ๋อ มันต้องเป็นห้องใต้ดินก่อน โอเค โอ้ย มันมีแบบ เอ่อ เขาเรียกว่า shelf นะครับ ให้เราหา หารูปภาพ นี่ไง อันนี้มันจะมีกล่องฮิลนะครับ งั้นเราฮิลเพื่อนก่อน โอเคนะครับ เราเนี่ยก็จะฮิลเพื่อนก่อนนะครับผม หลังจากนี้จะเป็นเนื้อหาแบบเต็มๆเลยนะครับผม ผม โอเค มีตังค์ เดี๋ยวเราต้องหาภาพนะครับ นี่ หาเจอแล้ว ต้องหาประมาณหกภาพนะครับ แล้วระหว่างนี้เราก็รีบหาเลยครับผม อืม ไม่สิ ซึ่งภาพทุกภาพเนี่ยจะสามารถหาพบได้จากส่วนที่มันเป็นลิ้นชักนะครับผม ลิ้นชักใน chapter สองเนี่ยจะมีลักษณะแบบออกโทนสีฟ้าๆนะครับผม แบบนี้นะครับ โอเค เพื่อนหาเจอ อ่า นี่ไง มีแล้ว หนึ่ง นะครับ เอ้ย อ๋อ อันนี้คืออาวุธ เราลองใช้นะครับผม งั้นเดี๋ยวเราไปหาส่วนอื่นกันต่อครับ ส่วนนี้เนี่ยก็จะเป็น อ่ะ หา นี่ไง โอเคนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็หาได้อยู่สักสามรูปแล้วครับ เหลืออีกสามรูปนะครับที่เราต้องหา อุ๊ย นี่ไง เจออีกแล้ว อื้อหือ กว่าจะหาเจอนะครับผม มา ลิ้นชัก ไม่เจอ <laughs> เหลือสอง น่าจะต้องเป็นลิ้นชักในห้องครัวแน่เลย นี่ ลิ้นชักจะอยู่นี่ โอเค โอเคนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะหาของใน อ่า นี่ไง เจอแล้ว เหลืออีกหนึ่งภาพนะครับผม คือมันจะสุ่มนะครับ เยี่ยม ตอนนี้เราก็เจอแล้วนะครับ มา เดี๋ยวเอาขึ้นไปประกบต่อด้านบน อืม เลยนะครับผม มา เดี๋ยวเราจะเอามันขึ้นไปข้างบน นะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อน เพื่อนเนี่ยทำเสร็จยังนะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราขึ้นไปต่อภาพกันเลยครับ เอาเพื่อน โอ้เพื่อนจะรีบไปไหนเนี่ย สงสัยเพื่อนอยากได้ตอนจบแบบนี้จริงๆ โอเคครับ อันนี้พลังงานในการทดลองอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วอยู่ๆมันก็ดับไปนะครับผม อยู่ๆมันก็ดับไปนะครับ ไม่มีพลังงาน โอ้โห โอเค งั้นเราลงไปข้างล่างกัน ผมไม่กระโดดลงครับ ผมกระโดดลงแบบนี้เลยครับ ไม่ต้องกระโดดข้ามสะพานลงอะไรไม่เสียพลังชีวิต งั้นเดี๋ยวเราไปเทน้องหมากันดีกว่า ไหนๆเราก็ไม่มีไอเทมอยู่แล้วนะครับผม คือเท่าที่ผมรู้อะ การเทมน้องหมาได้อะ เราจะต้องมีคุกกี้ เอ้า เพื่อน เพื่อนเทมแล้วเหรอ โอ๊ย กระโดดดิ เพื่อนคือเทมน้องหมาแล้วนะครับ เพื่อที่เหลือคือเพื่อนเนี่ยต้องห้ามให้น้องหมาเนี่ย มัน เอ่อ จะให้เรียกว่าอะไรดีอะ โอ๊ย น้ำแข็งตกใส่ งั้นเราฮีน้องหมา แล้วก็ฮิวเพื่อนนะครับ โอเคครับ เพื่อนกระโดดเลย ไม่ต้องกลัวเรา อื้อหือ เสียว เสียว เมื่อกี้เกือบลื่น เออ กิน เร็วเพื่อน รีบมา เออ เยี่ยมมาก โอเค งั้น โอ๊ย อื้อหือ โดดไม่ทัน โอเคนะครับ เอิ่ม เดี๋ยวนะ อ๋อ น้องหมาจอยทีมเรา เดี๋ยวนะ โอเค ตอนนี้น้องก็จอยทีมเรา แล้วนะครับผม เฮ้ย มา ปั่น ปั่นจักรยาน มา ทำไมเครื่องปั่นไฟในฐานโจรมันเป็นแบบนี้เนี่ย คือแบบ อื้อหือ เครื่องปั่นไฟคุณภาพ อัพครับ นี่ขนาดฐานโจรที่คิดว่ามันน่าจะรวยนะ ยังใช้เครื่องปั่นไฟรุ่นนี้อยู่อีกเหรอ เครื่องปั่นไฟพลังงานพลังงานคน คือแบบมัน มันแอบแปลกๆนะทุกคน คือมันเป็นแบบเครื่อง เครื่องปั่นไฟที่แบบมันต้องใช้จักรยานปั่น <laughs> ไม่ทรมานลูกน้องตัวเองด้วย แล้วคือมันต้องปั่นสามอันไง มัน แล้วมันต้องใช้สามคนด้วย ไม่งั้นเราก็ใช้แบบ จะให้เรียกไงดีอะ ตู้กดอาหาร เออ เราจะไม่สามารถใช้ตู้กดอาหารได้นะครับ โอเค ปั่นได้ยังไม่ถึงครึ่งทาง โอ้โห ไม่มีเพื่อนมาช่วยเลยสักคน เพื่อนไปซ่อนอยู่ไหนกันหมดเนี่ย เวฟสามกำลังจะมาแล้ว งั้นรีบไปเตรียมฮะ งั้นรีบไปเตรียม ไปเตรียมพร้อมกันเลยครับผม โอเค ประตูปิดพอดี โอเคลุง เตรียมพร้อมแล้วใช่ไหมครับลุง โอเคเลยนะลุง อ๋อ น้องหมาชื่อทวาโด ทวาโด ลุงพีทนี่คือแบบเตรียมพร้อมอะ ถืออาวุธเตรียมพร้อมนะครับสำหรับลุงพีท อันนี้คือเพื่อน เอเวอลิน โอ้โห แต่ว่าเนิร์ดนี่ก็ถือว่าโกงมาฮิวลุงพีท <laughs> งั้นฮิวเพื่อน เอ้า มันมี limit ด้วยเหรอ นึกว่าไม่มี โอเค งั้นช่วยกัน โอ๊ย เจ็บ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 รีบถอยก่อน รีบถอยก่อน โอเค เอ้ย เดี๋ยว ลุง มาช่วยหน่อย ลุง เออ สวย ลุงช่วยได้ มา เดี๋ยวช่วย ช่วยลุงตีบ้าง อืม อืม ตาย เฮ้ย เฮ้ย นี่ไงลุงกับน้องหมา เข้ามาแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวทำไมนักสืบมัน ไอ้นั่นวะ มันนักสืบไม่มานะ เคตีเกาะสองชั้นแล้วก็โดน เอ้า เฮ้ย นักสืบลงมา มา นักสืบมาช่วยตี มาเลย คุณนักสืบลุย เอ้า คุณนักสืบ นักสืบไม่ช่วยอะไรเลย นักสืบ เดินหนีอย่างเดียวครับ ไม่ช่วยตี แต่ช่างมันเถอะ โห บอสตัวนี้โกงนะ คือแบบแม่งตีรอบตัวด้วย คือแบบมันสามารถตีได้ทั้งหน้าทั้งหลังไง มันโกงอ่ะ เฮ้ย หลบหลบ หลบไม่ทัน ระยะตีมันถึง มา ตีตี เฮ้ย หลบ รอบนี้หลบทัน มาเร็วเพื่อนฟาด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  เอ้ย เดี๋ยวหลบหลบ โชคดียังหลบทัน อันเพื่อนช่วยตีหน่อย พลังชีวิตสุดท้ายแล้ว เออ บอสเวฟสามแม่งตายสักที โอเค เอ้า ผลจากการที่เพื่อนไม่ยอมไปช่วยปั่นไฟ เราซื้ออาหารฮิวตัวเองไม่ได้อะแถมอมยิ้มเราก็กินได้อีกแค่ครั้งเดียว ด้วยนะทุกคน งั้นเดี๋ยวเราบอกเพื่อนก่อน เฮ้ย สักคนมาช่วยเราหน่อย ไม่งั้นเราซื้อ ไม่ ไม่งั้นเราซื้อไอ้นั่นไม่ได้นะ ไอ้เครื่อง เครื่องขายอาหาร ไม่สิ ตู้กดอาหาร เออ เกเพื่อนช่วยกัน มา แต่ปัญหาคือมันมีแค่สองคนไง เอ้า นั่งไม่ได้แล้ว โอ้เซ็ง เดี๋ยว แมรี่เหรอ มันมากเพียงพอแล้วนะ ที่พวกแกจะสร้างความให้ฉันรู้สึกรำคาญได้ คราวเนี้ย ฉันน่ะจะทำให้พวกแกถอยกลับไป โอ้โห ประตูปิด เลเซอร์ด้วย ใช่ ใช่ พวกแกฉลาดมากๆเลยนะ ที่กล้าบุกเข้ามาในฐานทัพของฉันน่ะ แต่ตอนเนี้ย พวก มันถึงเวลาที่พวกแกจะต้องมาดูแล้ว ว่าฉันกำลังทำอะไรอยู่ข้างล่าง มันน่าจะสนุกแน่ โอเค choose ending origin ending เพื่อน เราอุตส่าห์ทำมาขนาดนี้ ให้เราได้ทำคอนเทนต์เถอะ เออ เยี่ยมมากเพื่อน Origin ending has chosen เยี่ยม <coughs> เอ้า แล้วเมื่อไหร่จะได้ไป Origin ending วะ เมื่อไหร่จะได้ เพื่อนนี่เป็นเนิร์ดคือแบบ โอ้โห คือมัน คือรอบนี้ผู้รอดชีวิตอะยังเยอะหน่อย คือคนที่สามารถรอดไปถึงตอนจบอะยัง ยังเยอะกว่า chapter หนึ่งนะ chapter หนึ่งของคลิปที่แล้วอะ เหลือรอดแค่เพียงผมกับเพื่อนอีกหนึ่งคน ส่วนรอบนี้ อ่า คุณนักสืบ หยุดนะ ก่อนที่พวกแกจะเข้าไปน่ะ ฉันมีบางสิ่งที่จะต้องแสดงให้พวกแกดู ตอน ตอนเนี้ย ฉันน่ะมีหลักฐานที่ต้องเชื่อมโยงกับพวกเขา และฉันต้องการให้พวกเธอน่ะช่วยฉันด้วย งั้นเราเดินทางย้อนเวลาไป เฮ้ย เราย้อนจริงด้วย โหย อื้อหือ ดอกกุหลาบโดนไหมไหม โดนได้ ไม่มี damage คุณไม่สามารถจ่ายไอ้เพื่อ respawn ได้ ขอให้โชคดี memory ที่หนึ่ง The Note เหมือนเป็นจดหมายอะไรสักอย่าง ตอนนี้เราย้อนกลับมาที่โรงเรียน แลลี่และแมรี่ ควรจะอยู่แถวๆนี้นะ แต่ อืม ฉันว่ามันมีบางสิ่งผิดปกตินะ แลลี่กำลังเดิน อยู่บนทางเดิน อย่าให้เขาเจอนายล่ะ หา หาสิ่งของที่ซ่อนอยู่ในกล่อง และวางมันที่ในห้องที่ถูกต้อง ถ้าแลลี่เดินมา อ่ะ ให้ซ่อนในตู้ล็อกเกอร์ อ๋อ กดง่ายๆแค่นี้ โอเค ไม่เป็นไรเพื่อน กดแค่นี้ เราทำได้เพื่อคุณนักสืบ มา เราก็จะหาของกล่องนี้ว่าง โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเปิดหาห้องอื่น เอ้ย เดี๋ยวทำไมสีแดงมา แต่เท่าที่ผมรู้ แลลี่น่าจะไม่เดินเข้ามาในห้องนี้นะ เพราะงั้นเราอาจจะสามารถใช้ห้องนี้เป็น safe zone ได้ โอเค ตอนนี้เราก็ออกไปหาของกันหมดแล้วนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะไปกันนะครับผม เยี่ยม เดี๋ยวเข้าเพื่อนรีบหาของ อันนี้คือเพื่อนเราเจอแล้วนะครับ หนึ่งชิ้น ต้องหาสิบสองชิ้น โอ้โห เอ้ย เดี๋ยว ทำไมเข้าห้องนี้ไม่ได้ มันเหมือนเป็นห้องอะไรสักอย่างนึงอะ โอ้โห เอ้ย สามารถเข้าแอบได้นะครับ แบบนี้ แต่เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงเหมือนมีใครสักคนเดินมานะครับผม งั้นออกก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทิ้งร่างทรงไว้อยู่ตรงนั้นเลยเหรอ โอ้โห เอ้ย เดี๋ยวแสงสีแดงแบบนั้น อันนี้ห้องครูใหญ่เข้าไม่ได้ เอ้ย แลลี่ แลลี่เดินมา แลลี่มาทางไหน อ่า แลลี่ไม่ได้เดินมาหาเรานะครับ ในห้องนี้มันมีอะไรอ่ะ โอ้โห เพื่อน แลลี่ไม่ตะ ไม่โดนตามล่าด้วย อือหือ มา เรากด ดูดิในกล่องมีอะไร ไม่มี ว่างเปล่าตามเคยครับ โอเค อันนี้ห้องเรียนวิชาคณิตศาสตร์ ไม่มีอะไรครับ มีแต่ของต้องเอาไปวาง แล้วห้องที่แบบมันใส่กล่องมันอยู่ไหน เอ้ย เดี๋ยว เสียง อือหือ อันนี้เพื่อนมีไอเทมอยู่นะฮะ คือแบบ อื้อหือ สุดยอด เฮ้ย เดี๋ยว ทำไมเราทิ้งร่างทรงอยู่ไว้ข้างนอกเนี่ย เฮ้ย แต่ที่แน่ๆ แลลี่ไม่น่าจะมาห้องนี้ ตู้นี้มีคนซ่อนอยู่ โอ้โห ไม่ซ่อนอยู่สองตู้เลยเหรอ เจเพื่อนมีไอเทมเจอกันครบ ครบนะครับ มีเยอะ หาได้แค่สองชิ้น เอ้ย ใครอ่ะ เป็นเหมือนผู้ชายกับผู้หญิงสองคนนะครับ แต่ผมคาดว่าคนนึงน่าจะเป็นแมรี่ แต่อีกคนเนี่ยไม่รู้นะครับว่าเป็นใคร มาไอเทม ไม่มี เอ้ย มีฟลุต มา ฟลุตน่าจะเอาไปที่ห้องเรียนวิชาดนตรี เออ ใช่ น่าจะต้องไปที่ห้องดนตรี โอ้โห มันเป็นห้องแบบวนลูปอะ เอ้ย เดี๋ยวทำไมเพื่อนวิ่งมาแบบนี้ อ่า อันนี้ห้องคณิต ห้องวิชาวิทยาศาสตร์ โอ้โห ห้อง สภาพห้อง นี่ไง มา เปิดประตู เอ้า ไอเทมหาย คือแบบเราจะ drop item ไม่ได้หรอ คือทุกครั้งที่เรา drop นี่คือแบบ มันหายอ่ะ ต้องระวังและ เราน่าจะต้องระวังนะครับผม สำหรับตอนนี้ โอเค โอ้โห ตั้งนานเพิ่งเจอแค่เพียงหนึ่งในสาม เราเล่นหานานมากเฮ้ย แลลี่ แลลี่ หลบ แลลี่เขาจะเดิน เวแล้ว เขาเดินมาทางนี้ ซ่อนในล็อกเกอร์ โอเค ทิ้งร่างทรงไว้นี่ เพื่อน แล้วเข้าที่หาที่ซ่อน เร็ว หาได้ห้าชิ้นแล้วครับ แลลี่ไม่เห็นด้วย ทิ้งร่างทรงไว้ข้างนอก แถมแลลี่ไม่เห็น มา นั่นไง มันกำลังมุ่งหน้าไปหาเพื่อน เพื่อนปิดประตูต่อหน้ามัน คือห้องเรียน เดี๋ยวดูสิ เฮ้ย มันไม่หา นะแสดงว่าแลรี่เนี่ยน่าจะแบบเดินเช็คเป็นบางห้อง ไหนดูซิกล่องนี้มีอะไร มีอะไร มีความว่างเปล่า แล้วอีกกล่องนึงอะ ดูซิมันจะมีอะไร ดูกันครับ ว่างเปล่า มันจะว่างทุกกล่องเลยเหรอ เหลืออีกห้าชิ้นน่ะ ห้าชิ้นที่ว่านี่อยู่กับใครบ้างเนี่ย โอ้โห ไม่มี ไม่มี เฮ้ย เดี๋ยวนะ แสงไฟสีแดงๆมาจากไหน แสดงว่าแลรี่นั่นนั่นไง แลรี่เดินผ่านหน้าไปครับ แต่ว่าเพื่อนยังรอด มา กล่องนี้มีอะไร กล่องโน้นถ้าจะว่างนะครับ เอา เฮ้ยเพื่อน เพื่อนเปิดกล่องนี้เพื่อนจะเจออะไรอะ เอ้ย โอ้โห เพื่อนเจอจานสี ไม่ให้กูทำ quest บ้างเลยเหรอ โอ้โห ตลอดห้าไอเช ประมาณสักจะสิบ item อยู่แล้ว กูแทบไม่ได้หยิบเลยสัก item เอ้ย แลรี่ มา รอบนี้แอบหลังกำแพงครับ ดูซิแลรี่จะเดินมาทางหลังกำแพงจริงด้วย เร็วเข้ารีบวิ่งเร็ว มา ซ่อนในตู้ แลรี่ แลรี่เจอไหม แลรี่ไม่เจออีกแล้ว ทำไมทุกครั้งที่แบบกูซ่อนร่างทรงไว้ข้างหน้านี่คือแลรี่มันจะหาไม่เจอตลอดเนี่ย เฮ้ย แลรี่กำลังจะเดินเข้าไปที่ห้องวิทยาศาสตร์นะครับ ห้องเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ ไม่เจอครับ จังหวะนี้ให้รีบวิ่ง ขาดอีกสองชิ้น เฮ้ย ใครมีบ้างเนี่ย อีก อีกสองชิ้นเนี่ย อยู่กับใคร เพื่อนมีเครื่องคิดเลข ไม่ใช่เครื่องคิดเลขดิ เครื่องคิดเลข เออ เพื่อนมีเครื่องคิดเลขอยู่อีกหนึ่งเครื่อง แล้วอีกหนึ่งชิ้นอยู่กับใคร คือเราไม่สามารถรู้ได้ด้วยไงว่า เอ้ย แลรี่มา มา ทิ้งร่างทรงแล้วซ่อนไว้ในตู้อีกตามเคย <laughs> กูซ่อนไว้ในตู้จ้า เอ้ย นี่ไง ขาดอีกชิ้นเดียว เย้ Memory complete โอเคนะครับ ดูซิว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นต่อไปนะครับ อ่า อันนี้แมรี่ <laughs> อันนี้หายใจลึกๆ ก่อนนะครับ ตอนนี้ครูใหญ่ให้งะ ให้โปรเจกต์ฉันมา แลรี่ นายต้องการอะไร เออ คือว่าแมรี่ ฉัน เออ ฉันต้องการจะให้สิ่งนี้กับเธอน่ะ ให้อะไรวะ แล้วคือให้ตรงๆ เอามันมานี่ นี่แกไม่เห็นเหรอ ว่าเรา ว่าแกน่ะ เข้ามาขัดบทสนทนานะ แลรี่ มันเกิด เป็น เป็นยังไงบ้าง แล้วพวก เอิ่ม ดีอยู่นะ ขอบคุณมาก แบ แบรี่ อ๋อ คนใส่เสื้อสีน้ำเงิน ชื่อแบรี่ แลรี่ คิดใหม่เถอะนะ โอ้โห น้องไป แลรี่ไปแล้ว <coughs> จดในโน้ตนั้นเขียนว่าอะไรเหรอ โอ้พระเจ้า ฉันไม่อยากจะเชื่อ มันเป็นจดหมายรัก โอ้โห แมรี่มึงหัวเราะประหลาดจังวะ เออ เด็กผู้น่าสงสาร โอเค memory แรก เสร็จสมบูรณ์ memory ต่อไป เดี๋ยวทำไมมันค้างอยู่จุดนี้นานจังวะ เมื่อไหร่จะไปเนี่ย เฮ้ย นี่ไง มาแล้ว เอ้ย เดี๋ยวไม่ใช่ต้องไปทางนู้น มาดูกันว่า memory ที่สองจะเป็นอะไรนะครับผม มา memory ที่สอง โปรเจกต์ คือมันแปลว่า คือมันคือคำว่า assignment นะครับ ไม่ใช่โปรเจกต์ ตอนนี้เรามาอยู่ที่อีกส่วนของโรงเรียน อืม แต่ฉันคิดว่ามันบางสิ่งผิดปกตินะ อะไรเหรอคุณนักสืบ แมรี่อยู่ นี่ อย่าให้นางเห็นตัวเราเด็ดขาด โอ้โห ส่องแบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา แมรี่คือแบบ <laughs> คอไม่เคล็ดเหรอเนี่ย มาหาทุกรอบเนี่ย ต้นกุหลาบมันไม่ควรจะอยู่ในที่แห่งนี้นะ ทำลายมันให้เร็วที่สุด มา ถ้าเกิดว่าแมรี่ปรากฏตัว ให้เราหาสถานที่เพื่อซ่อน โอเค ดีเลย มา เพื่อน เร็วเข้า รีบไป รีบไปทุบต้นกุหลาบ มา ไกลเสร็จแล้ว ทุบ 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 นี่ เออ ช่วย เพื่อนมีคอร์สเหมือนกัน มาเพื่อน ช่วยกันทุบ เฮ้ย เดี๋ยว แมรี่มา อื้อหือ โอเค ถ้า ถ้าขอบตัวนางยังไม่สีแดง แสดงว่านางยังไม่เห็นเรานะครับ โอเค กลับมาทุบต่อได้ เพื่อนซ่อนที่ใกล้ๆ โอเค ตอนนี้คือเพื่อนเนี่ยก็ไปช่วยกันตีนะ เดี๋ยวเราก็จะแยกไปตีอีกต้นหนึ่งนะครับ มา เสร็จชั้นละ ต้นนี้ เอาไว้เดี๋ยวแมรี่ปรากฏตัว แล้ววิ่ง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  ยังดีที่เราเนี่ยเนี่ยสามารถมีความเร็วในการวิ่งที่มากพอ แมรี่เลยยังไม่เห็นเรานะครับผม ตอนนี้แมรี่ มา แมรี่ไปแล้ว ทุบ อื้อหือ เพื่อนนี่คือไปช่วยกันทุบฝั่งโน้นหมดนะครับ เดี๋ยวผมก็ทุบต้นนี้เลย เอ็ม วี พี ทุบสามต้น นี่ไง อันนี้คือเพื่อนเขาช่วยกันทุบนะครับ เดี๋ยวผมทุบคนเดียว เอ้ย แมรี่มา มา อย่าให้แมรี่เห็นตัวเรานะครับ โอเค แมรี่ไม่เจอ <laughs> รอบนี้แมรี่ไม่เจอ เพราะงั้นเราก็ทุบต่อครับ ทุบ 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 ทุบนะครับ <coughs> โอเค เสร็จแล้วอีกหนึ่งต้น เหลืออีกสองต้นนะครับ เดี๋ยวอีกฝั่ง เดี๋ยวให้ฝั่งนู้นเขาช่วยตี มา งั้นเรามาทุบ อุ้ย เดี๋ยว แมรี่มา เร็ว ซ่อนทัน <laughs> แล้วคือตอนนางหันนางไม่สังเกตเหรอ โอเค งั้นเรียบเรา เรารีบกลับไปทุบนะครับ อ่ะ ทุบ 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 ถ้าไฟดับเมื่อไหร่แสดงว่านางเริ่มปรากฏตัวนะครับ โอเค ทุบ ทุบ เอ้ย นี่ไง นางมาแล้ว จะจับเราได้ไหมเนี่ย โอ้โห นางคือจ้องแบบจ้องตาเขม็ง โห ไม่เจอ อ่า ต้นที่เรากำลังทุบอยู่คือต้นสุดท้าย เร็วเพื่อน มาช่วยเลย ถ้ายิ่งเร็วยิ่งดี เย้ Memory complete ดูซิว่ารอบนี้จะเป็นเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น ฉันจำเป็นต้องทำให้งานนี้ให้มันเสร็จได้ เฮ้ย ไม่งั้นครูใหญ่เนี่ยเขาไม่พอใจในตัวฉัน แน่ ในการออกแบบของฉันแน่ ฉันจำเป็นต้องหาบางคนเพื่อที่จะทดสอบเขา แม่งให้ใครมาทดสอบวะเนี่ย หืม อ๋อ อันนี้มันเป็นกุญแจที่ใช้ไขลาน อันนี้ ไอตัวที่แบบเราใช้ไขลาน แบบตุ๊กตาไขลานป่ะ เออ ไป อ่ะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงอีกจุดหนึ่งแล้วนะครับผม เอ้ย เดี๋ยวกดช็อป memory สุด memory ที่สาม อ้ำ กุญแจไขลาน ตอนนี้เรา เราอยู่ข้างนอกห้องครูใหญ่ เอ๊ะ เอ๊ะ เราใกล้จะถึงตรงนั้นแล้ว ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวฉันกับเพื่อนคนอื่นๆ จะ จะทำการกดปุ่มนั้น โอเค วิ่งไปกด โอเค เพื่อน รีบกระโดด เดี๋ยว ว่าแต่โดดลงไปนี่ตายหรือเปล่าวะ โอเค อ่ะ ลุง ช่วยกด ลุงกดส่วนไหนวะ อ๋อ ลุงกดบันได เอาเพื่อนล่วง เพื่อนล่วง อื้อหือ เพื่อน มา อ่า บันไดอยู่ตรงนี้ อ่ะ กระโดดไป กระโดดไป หนึ่งในเราเป็นเซียนออบบี้ แล้วเข้า น้องหมา เร็ว รีบไป อ่า เอาไว้ เอา อ๋อ เราไม่ตายทันทีครับ แต่แค่สูญเสียพลังชีวิต โอเค มันแบบมันเหมือนมีหลายเส้นทางให้เราเลือกกระโดดไปอะ แต่มันแค่ช่วยให้เราแบบกระโดดไปในทางที่แบบมันง่ายและเร็วขึ้น นี่ไงถึงข้างบนแล้ว เยี่ยม อ๋อ เพื่อนยังมาไม่ถึง เร็วเพื่อน รีบๆมา เร็ว เอ้ย เดี๋ยว เพื่อนเข้าไปทำอะไรในห้องนั้นน่ะ ห้องนั้น เฮ้ย แมรี่ โอ๊ย เดี๋ยว Memory Complete โอเคนะครับ ตอนนี้ แมรี่เดินออกมา เอ้ย เดี๋ยว สายตาอะไรอยู่ในห้องนั้นน่ะ อย่าบอกนะว่า เจ้านั่นทำรู้สึกทำให้ฉันกลัวขึ้นมาเลยแฮะ งานของฉันน่าจะเสร็จ น่าจะพร้อมที่จะทดสอบแล้ว และฉันรู้อยู่แล้ว ว่าใครควร ว่าใครจะเป็นคนที่ถูกทดสอบ จะใช้ใครทดสอบวะเนี่ย Later that night ฮะ เออ เออ เธอได้อ่านจดหมายของฉันไหมอะ ใช่ ใช่ ฉันอ่าน มันน่ารักมาก โอ้โห แล้วแม่งหัวเราะเยาะไปตอนแรก ฉันต้องการความช่วยเหลือนะ แลรี่ ฉันต้องการให้เธอทดสอบมัน ไม่ต้องห่วง มันไม่เจ็บหรอก แน่ใจนะว่าไม่เจ็บ เออ นั่นฟังดูดีนะ แต่ว่าฉันไม่รู้เลยว่าฉัน ถ้าฉันทดสอบมันไปแล้ว มันดูน่าอันตรายนะ เอาน่า แลรี่ ฉันว่ามันน่าจะต้องดี อีแน่ แกหันหลังอยู่นี้แหละ แอม ใช่ มันจะปกติดีแน่ นายจะไม่รู้สึกเจ็บเลย แลรี่ โอเค อย่าบอกนะว่าเขาจะเสียบไอ้ที่ไขลานใส่แลรี่น่ะ มา หันหลังแล้ว เสียบเข้าไป โอ้โห เอ้ยเดี๋ยว ภาพอะไรอะ มัน มันเริ่มเจาะเข้าไปในร่างกายนะครับ ที่ไขลาน มันใช้ได้ผล ผลการทดลองของฉันสำเร็จ เออ ฉันรู้สึก ไม่เหมือนเดิม รู้สึกโกรธขึ้น โอ้โห เราก็เงียบ เอาล่ะ แบรี่ ถึงตาแกแล้ว เอาคราวเนี้ย ฉันว่ามันน่าจะให้ผลลัพธ์ดีกว่าที่ฉันคิดนะ โอ้แบรี่หันหลังให้แล้วนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไป โอ้โห ตอนนี้คือแบบมันเริ่มเจาะแบบ เจาะเป็นรากอะเจาะคล้ายรากต้นไม้ แล้วก็เสียบให้แมรี่ แล้วก็ทะลุเจาะเข้าล่างแล้วนะครับ เฮ้ย เดี๋ยว มันจบแล้วเหรอ จบแล้วเหรอ โอเคนะครับ เดี๋ยวกราบขอสวัสดีแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ วู้จบแล้ว